ประวัติมันฟ้องนะ สื่อแฉ Liverpool ขายซาลาห์ให้กับทางบาร์เซโลนาชัวร์อย่างแน่นอน เด็กคนนี้ระดับโลก อาเวสยกสตาร์ Liverpool เป็นแบ็คขวาคนโปรดของทีม สองคนนี้เหมาะกับทีม ตำนาน Liverpool ชี้เป้ากุนซือใหม่สารงานต่อจากทางเจเกนคอป ถ้าทำได้จริงไม่โดน อดีตแบ็ค Liverpool แนะแบรดฟอร์ดรุ่งแน่หากซบหงแดง Liverpool
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว สื่อเมืองกระทิงขุดท่าแท้ของ Liverpool ออกมาเป็นหลักฐานสนับสนุนมาว่าหงแดง Liverpool นั้นจะขาย Mohamed Salah ให้กับทางบาร์เซโลนาอย่างแน่นอน เนื่องจากเป็นสโมสรที่พร้อมจะขายดาวดังแลกกับการรับทรัพย์ก้อนโตในครั้งนี้ โดยซาลาห์นั้นกำลังถูกจับตามองอย่างมากนะฮะถึงอนาคตเนื่องจากเหลือสัญญากับทางถิ่นแอนฟิลด์จนถึงปี 2023 และก็ยังตกลงขยายสัญญากับต้นสังกัดไม่ได้ เชื่อกันว่าเขานั้นเรียกร้องค่าแรงจนสูงปี๊ดจนทำเอาเรดแม็กชีนถึงกับสะอึกเลยนะ โดยต่อสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยสื่ออังกฤษมองว่าดาวยิงวัย19 ปีรายนี้ ซึ่งโชว์ฟอร์มกระทุ้งไปทั้งหมด 20 ประตู กับอีก 10 แอสซิสต์จากการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ 27 นัด พยายามจะอาศัยผลงานในสนามเรียกค่าแรงเพิ่มอย่างงดงาม แต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากแชมป์คาราบาวคัพในครั้งนี้ กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 28 มีนาคม อาร์ตสื่อสเปนิชระบุเลยว่า Liverpool พร้อมขายสตาร์ทีมชาติอียิปต์มากกว่าที่จะยอมต่อสัญญาด้วยการจ่ายค่าแรงก้อนโต โดยมีบาร์เซโลนาแสดงความสนใจเข้ามาหมายจะดึงซาร่าคนนี้ไปเสริมทัพหลังสอแววหมดโอกาสได้ตัวเป้าหมายอย่างทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ยอดกองหน้าทีมจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในครั้งนี้ ขณะเดียวกันทางอาร์สเนี่ยได้ยกหลักฐานมาอ้างมาว่าหงแดงนั้นเป็นทีมที่พร้อมจะขายนักเตะอยู่แล้ว ดังจะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยเคยปล่อยฟิลิเป้คูตินโญ่พ่อค้าแข้งทีมชาติบราซิล ให้กับทีมคัมนูแลกกับการได้ค่าตัวก้อนโต จึงมีความเป็นไปได้สูงที่ทีมจากทางพรีเมียร์ลีกจะโละซาร่าทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนที่เขาจะหมดสัญญาและสามารถย้ายออกไปได้แบบฟรีๆในครั้งนี้นั่นเอง ดานี่ อาเวส ฟูลแบ็กจอมเก๋าแห่งบาร์เซโลนาชี้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มีฝีเท้าเข้าขั้นระดับเวิลด์คลาส พร้อมระบุริชเจมส์กับทางอัฟรานฮาคิมีเป็นแบ็คขวาอีก2รายที่ตนชอบสไตล์การเล่นของเขา โดยดานี่ อาเวส แบ็คขวาประสบการณ์สูงของทางบาร์เซโลนาเผยมาว่าทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ยอดฟูลแบ็ก Liverpool เป็นหนึ่งใน3ผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาที่ตนชื่นชอบเป็นอย่างมากที่สุดในตอนนี้ ดานี่ อาเวสได้รับการยกย่องให้เป็นแบ็คขวาที่เก่งที่สุดนะฮะในโลกคนหนึ่งมาอย่างยาวนาน และล่าสุดเจ้าตัวนี้มีโอกาสได้เผยชื่อ3แบ็คขวาในดวงใจในยุคปัจจุบันนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมนั้นรู้สึกชื่นชมในตัวของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์-อาร์โนลด์เป็นอย่างมากนะดาวเตะชาวบราซิเลียนวัย 18 ปี กล่าวกับทางนิตยสารเฟอร์ฟอร์ทูเขาเป็นนักฟุตบอลที่เจ๋งมากๆเลยนะ เด็กคนนี้เหมือนทักษะความสามารถระดับโลกเลย นอกจากนี้ผมยังชอบดูการเล่นของริชเจมส์กับทางอัฟรามฮาคิมีของพวกเขากันด้วย พวกเขาเป็นการผสมผสานกันระหว่างความแข็งแกร่งกับเทคนิค และก็ยังเป็นนักเตะที่เก่งมากๆกันอีกด้วย 3 คนนี้มี character และก็สไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน แต่พวกเขาต่างก็รู้ถึงหน้าที่ของตนเองในครั้งนี้ ฟิล ทอมสัน ตำนานทีม Liverpool เผย 2 ชื่อที่มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อหน้าทำหน้าที่นายใหญ่เรดแมชชีนต่อจากทางเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันที่แสดงท่ามาว่าไม่ต้องการต่อสัญญาเพิ่มเติม โดยทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นมีสัญญากับทีมดังของพรีเมียร์ลีกจนถึงช่วงปี 2024 และแม้เจ้าตัวจะยืนยันมาว่าไม่คิดจะอำลาทีมก่อนจะหมดสัญญาอย่างแน่นอน แต่เขาแสดงท่าเช่นกันมาว่าจะอำลาแอนฟิลด์หลังหมดสัญญาในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้เองหงแดงจึงมีหน้าที่ที่ต้องมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ตั้งแต่เนิ่นๆเป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้ และล่าสุดเมื่อวันที่ 18 มีนาคม เทอร์โมได้เสนอตัว 2 ตัวเลือกที่เขามั่นใจว่าควรจะคู่กับตำแหน่งดังกล่าว แต่เขาได้บอกว่าผมคิดว่าทางสตีเวนเจอราร์ดจะเป็นตัวเลือกที่ดี และคุณน่าจะเห็นว่าเขามีความเหมาะสมโดยธรรมชาตินะ แน่นอนว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอยู่กับทางไมซ์และก็ดอร์ทมุนด์ส่วนสตีเวนย้ายไปที่แรนเจอร์ซึ่งเป็นสโมสรใหญ่ จากนั้นเขาก็ไปที่วินราและคุณก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงและนักเตะที่เขาดึงมาร่วมทีม โดยการเซ็นสัญญากับทางเฟลิเป้ คูตินโญ่เป็นเพราะสตีเวนเจอราร์ดนักเตะต้องการจะเล่นกับทางเขาซึ่งส่งผลดีต่อทาง Liverpool ในครั้งนี้ เกรนจอห์นสันอดีตแบ็คขวา Liverpool มั่นใจหากทางมาคัส แรชฟอร์ดย้ายหนีแมนยูมาเล่นเป็นกองหน้าให้กับทาง Liverpool คงจะสุดยอดเกินคำบรรยาย แต่เชื่อหากแรชซี่ทำแบบนั้นคงโดนบีบคอตายอย่างแน่นอน โดยทางเกรนจอห์นสันอดีตฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษเชื่อว่ามาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าเด็กปั้นแมนยูจะทำผลงานได้อย่างสุดยอดหากย้ายมาเสริมแนวรุกหงแดง Liverpool ซึ่งแรชซี่เนี่ยต้องพบกับฤดูกาลที่แสนยากลำบากนับตั้งแต่หัวใจสลายแพ้รอบชิงชนะเลิศศึกยูโร 2020 โดยนักเตะฟอร์มหลุดอย่างต่อเนื่องและก็โดน drop เป็นตัวสำรองจึงทำให้มีกระแสข่าวบอกว่านักเตะนั้นต้องการจะอำลาถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดช่วงที่ผ่านมามีสื่อหลายสำนักรายงานข่าวมาว่าแรชฟอร์ดที่ยิงได้เพียงแค่ 5 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 26 เกมให้กับทางต้นสังกัดในฤดูกาลนี้ ได้รับความสนใจจากทางอาร์เซนอลรวมทั้งทีมลีกต่างแดนอย่างไรก็ตามจอห์นสันซึ่งเป็นอดีตแบ็คขวาหงแดง Liverpool เชื่อว่าแบรดฟอร์ดนั้นจะไปได้สวยกับการเล่นแนวรุกให้กับทีมของกุนซือเจเก้นคล็อปผมเชื่อมาว่ามาคัส แรชฟอร์ดเหมาะกับทุกทีมนะ ทีมใดก็ตามที่ได้ตัวเขาก็เหมือนได้ผู้เล่นชั้นยอดเพราะคุณไม่มีทางสูญเสียความสามารถของคุณในช่วงค่ำคืนลองนึกภาพอยู่ในทีม Liverpool สิเขาคงสุดยอดเป็นอย่างมากแต่เขาโดนบีบคอตายแง่งๆหากตัดสินใจแบบนั้นจอห์นสันคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังชื่อดังของทาง Liverpool ชี้ว่าแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของทีมหงส์แดง Liverpool นั้นคู่ควรกับการได้รับเครดิตคำชมจากความสำเร็จมากมายและต่อเนื่องของสโมสรในช่วงที่ผ่านมาซึ่งคาบราเองก็ยอมรับนะว่าเขาไม่ได้ชื่นชอบทุกการตัดสินใจของกลุ่มเจ้าของทีมชาวอเมริกันอย่างเรื่องการริเริ่มก่อตั้งซูเปอร์ลีกแต่เขาก็เชื่อมาว่ามันมีอีกหลายอย่างที่สามารถมองในแง่บวกได้ภายใต้การบริหารของพวกเขาทางนี้แฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเข้ามาเทคโอเวอร์ทีมในปี 2010 จากนั้นพวกเขาก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนให้สโมสรก้าวมาเป็นและก็ก้าวมาประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในยุคของเจเกนคอปผมไม่คิดว่าเจ้าของทีมได้รับเครดิตใดๆจากแฟนบอลแต่ทาง FSG เจ้าของทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะที่ Liverpool พวกเรานั้นคว้าแชมป์มากมายพวกเราได้แนวทางในการทำงานคือเรื่องการดึงนักเตะจากทั่วทุกมุมโลกผมคิดว่าพวกเรานั้นมีผู้จัดการทีมดีที่สุดในโลกในนี้หนึ่งในสนามฝึกซ้อมดีที่สุดแล้วและพวกเรานั้นยังจัดการเรื่องการอยู่ที่แอนฟิลด์ต่อไปโดยไม่มีเรื่องการย้ายสนามเพิ่มเข้ามากันอีกด้วยนะ ฟามินโญ่กองกลางบราซิเลียนของทาง Liverpool บอกว่าเขานั้นรู้สึกเป็นหนี้ลีโอนาร์โด ยาดิมนายใหญ่โมนาโกมากที่ปรับตำแหน่งเขาจากฟูลแบ็กมาเล่นเป็นกองกลางเหมือนทุกวันนี้โดยยอมรับนะว่าตอนแรกตัวเขานั้นไม่ได้เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนี้เลยโดยทางฟาบินโญ่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองกลางตัวรับดีสุดในพรีเมียร์ลีกในเวลานี้หลังสร้างชื่อด้วยการคว้าแชมป์ร่วมกับทาง Liverpool นับตั้งแต่ย้ายมาทีนี้ก่อนหน้าที่ดาวเตะรายนี้จะมาเล่นเป็นกองกลางแบบทุกวันนี้ฟาบินโญ่ก็สร้างชื่อมาจากตำแหน่งแบ็คขวาจนก้าวไปติดทีมชาติบราซิลมาแล้วก่อนจะถูกปรับตำแหน่งเอาตอนที่เล่นกับทางโมนาโกนี่เองเขาเป็นโค้ชที่มีความสำคัญกับเส้นทางอาชีพของผมเป็นอย่างมาก โดยฤดูกาลแรกของผมกับทางเขาที่โมนาโกผมยังคงเล่นเป็นแบ็คเป็นหลักแต่เมื่อผ่านไป 2-3 นัดเขาเริ่มจับผมไปเล่นเป็นกองกลางผมจำได้ว่าเขาเคยถามผมในช่วงปรีซีซั่นมาว่าผมเคยเล่นตรงนั้นไหมผมบอกเขาว่าไม่เคยนะดังนั้นเขาเลยให้ผมเล่นบ้างในเกมอุ่นเครื่องและกลายเป็นผมเป็นนักเตะดีสุดในสนามในตอนนั้นต่อมาตอนช่วงเริ่มต้นฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ยาดิมคนนี้ก็โทรหาผมและบอกกับผมว่าฟังนะฉันเซ็นสัญญากับทางชิบริฟคิมเบเด้มาแล้วเพื่อจะเล่นเป็นแบ็คจากนี้ไปฉันต้องการจะให้นายเล่นเป็นกองกลางตัวรับจริงจังไปเลยได้ไหม เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ของผมในทีมชาติบวกกับนักเตะที่อยู่ตำแหน่งแบ็คที่อยู่ในลิสต์ที่น้อยกว่าต้องบอกว่าในตอนนั้นผมคิดว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงในด้านลบนะมันหนักเลยทุกคนรู้จักผมฐานะแบ็คและผมก็เคยลงเล่นกับทางทีมชาติอย่างสม่ำเสมอตรงนั้นเอเจนต์ของผมและผมเริ่มต้นกับสิ่งนี้แบบไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นักกับสถานการณ์ทั้งหมดผมยอมรับนะว่าความท้าทายนี้เพราะว่าผมรู้ว่าผมสามารถปรับตัวได้ เมื่อมองย้อนกลับไปนั่นคือช่วงเวลาที่เปลี่ยนชีวิตจริงๆ จาคิมช่วยผมไม่มากเลยนะ และในฤดูกาลนั้น พวกเราคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศส และผ่านไปถึงรอบรองชนะเลิศในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผมอยู่ในฟอร์มที่ดีสุด จากนั้นมันก็จบลงด้วยการย้ายมาอยู่กับทาง Liverpool ฐานะกองกลางในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ